ครับสวัสดีครับสวัสดีช่องลักษณ์ Electronic Channel นะครับ อาจารย์นะครับวันนี้นะครับ มี power เข้ามานะครับ1ตัวนะครับ ที่อยากลงคลิปอยากให้อาจารย์เห็นนะครับมันจะมีข้อเด็ดอยู่ข้อหนึ่งนะครับ ผมกำลังสังเกตได้นะครับวันนี้นะครับผมตัวนี้นะครับเป็น power ประกอบนะครับผมนี่ครับเป็น power ประกอบ รุ่น AB นะครับตัวนี้นะครับรุ่น AB นะครับ ตัวนี้ก็ แรงอยู่ครับผมนะครับอ่ะนี่ครับหม้อ เห็นไหมครับหม้ออย่างใหญ่เลยครับ นี่ครับหม้อ ตัวนี้ไฟ12 2,500 2,500นะครับ2,500 VA นะครับกำลังก็คือ 2,500 วัตต์นะครับตัวนี้นะครับ นี่ครับ ข้างในอาจจะดูเป็นเล็กๆนะครับนี่ครับอาจจะเป็นรูเล็กๆเป็นแบบอุ๊ยทำไมมันเล็กจังนะครับมันจะมีข้อดีอยู่นะครับตัวนี้นะครับ ตัวนี้ด้วยอาจจะมีคาปาเป็นขนานกันนะครับเห็นไหมครับ ขนานกันทั้งสองฝั่งนะครับก็คือ8ลูกเลยนะครับตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็คือง่ายครับเหมือน power ประดิษฐ์เจริญซาวนะครับตัวนี้นะครับ เดี๋ยวพามาดูด้านหลังกันนะครับผม นี่ครับด้านหลังก็ประมาณนี้นะครับผมนี่ครับด้านหลัง ตัวนี้ขับ18ข้างละ2ละ3แบบลั่นๆเลยนะครับตัวนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะพามาดูข้อดีของมันนะครับนี่ครับ อาจารย์เห็นอะไรไหมเอ่ยนะครับผมนี่ครับ1 2 3 4 5 6 7 8 8คู่นะครับข้างละ16ตัวนะครับตัวนี้ก็หลายตังค์แล้วนะครับผมนี่ครับ เป็น MOSFET นะครับมันไม่ใช่ไบโพล่านะครับอาจารย์นะครับนี่แหละข้อดีของมันนะครับเป็นไบโพล่าเอ้ยไม่ใช่ขออภัยครับเป็น MOSFET นะครับไม่ใช่ไบโพล่านะครับ นี่ครับ ให้ดูกันเลยนะครับพี่น้องนะครับนี่แหละ นี่ครับเป็น capa ไฟโวลต์ด้วยนะครับตัวนี้ นี่ครับอยาก เลยเอามาลงคลิปให้อาจารย์ดูนะครับเผื่อท่านไหนที่หาของรุ่น MOSFET อยู่ครับนานๆเจอทีครับพี่น้องนะครับผมนานๆเจอทีนะครับรุ่นนี้นะครับนานๆเจอทีนะครับหม้อก็ใหญ่ด้วยนะครับพี่น้องนะครับ นี่ครับหม้อก็ใหญ่ด้วยโอ้ใครได้ไปคุ้มด้วยครับผม หายากนะครับส่วนมาก power ประกอบจะเป็นไบโพล่าหมดนะครับ แต่ตัวนี้มาเป็น MOSFET นะครับผมนี่ครับ ก็ตัวนี้หนักเอาเรื่องเหมือนกันนะครับอาจารย์นะครับ ก็ประมาณ30ขึ้นนะครับ หนักครับหนัก หนักจริงเด้อพี่น้องนะครับ นี่ครับ อ่ะแจ้งราคาไปเลยก็แล้วกันนะครับอาจารย์นะครับ ตัวนี้นะครับปล่อยอยู่ที่ราคา 8,500 บาทนะครับอุ้ยราคานี้คุ้มมากเลยครับพี่น้องเอ้ย 8,500 เด้อครับท่านไหนที่หาอยู่ครับ เจ้าอื่นก็จะอยู่ประมาณเกือบหมื่นครับ 9,000 ถึงหมื่นนะครับ ตัวนี้ผมขายอยู่ที่ 8,500 นะครับ ท่านไหนที่สนใจ power เป็นระบบ MOSFET นะครับ ก็ทักแชทเลยครับผมหรือโทรเข้ามาก็ได้นะครับผมหรือจะ add ไลน์เข้ามาเลยนะครับ มีหนึ่งแท่นด้วยครับพี่น้องท่านไหนที่หาอยู่ครับ ก็ราคานี้ก็ รีบจวดๆครับเดี๋ยวไม่ทันเขานะครับผมท่านไหนที่หาของแรงอยู่นะครับ ตัวนี้แรงจริงครับ รับประกันนะครับว่าแรงจริงนะครับผม มันแรงจริงๆนะครับ ตัวนี้นะครับ บอกเลยว่าแรงจริงนะครับ เหมือนคล้ายๆหน้าทองนะครับไส้ในนะครับ คล้ายๆกันนะครับ เนี่ยไฟโวเนี่ย เป็นต่อขนานกันอย่างนี้นะครับ มันแรงอยู่แล้วนะครับ นี่ครับ มันแรงอยู่แล้วเด้อถ้าท่านไหนที่หาอยู่ครับ จัดเลยครับผม ราคา 8,500 นะครับ ข้อดีก็คือตามนี้แหละครับ หม้อหนึ่งหม้อใหญ่สองเป็น ขนานกันนะครับสามเป็น MOSFET นะครับ ก็ข้างละ 16 คู่นะครับ ตัวนี้นะครับข้างละ 16 คู่ นี่ครับ ท่านไหนที่หาอยู่ก็ จัดเลยครับผมคลิปนี้ก็เอามาให้อาจารย์ดูนะครับผมเผื่อท่านไหนที่หารุ่นนี้อยู่นะครับ ก็ท่านไหนที่เข้ามารับชมนะครับขอให้ ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงนะครับ ร่างกายแข็งแรงนะครับร่ำรวยร่ำรวยนะครับ กิจการงานก็ขอให้รุ่งขึ้นรุ่งขึ้นนะครับผมวันนี้ก็คลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ